มีคนถามบอกว่าผู้หญิงทำยังไงจะได้มีผัวดีนะคะนี่ขอตอบเลยว่า
อ่าอ่าเออเออบอกหน่อยสิ
กระเทยผู้มากวาสนาหรือสตรีผู้มั่งคั่งเนี่ยนะคะจะต้องมีเอวข้อสะโพกผายเอวจริงสะโพกจริงกระเทยผู้มากวาสนาและสตรีที่มีโชคต้องมีเอวและสะโพกจริงค่ะ
อ่า
เลิศ
มีนมมีเอวมีสะโพกและมีกีเป็นของตัวเอง
แล้วถ้าไม่มีล่ะครับ จะเสริมยังไง
ก็เหมือนอีนั่นไง ก็เหมือนอีนี่ไงคะก็เหมือนอีนี่ไงคะก็ไม่มีผัว
ถ้าอยากมีนะคะต้องเข้าสู่วิถีสตรีวิทยาศาสตร์มีแน่นอน
อ่านะคะดังนั้นศัลยกรรมก็เสริมฮวงจุ้ยได้นะคะก็ไปที่ดรโทนี่นะคะก็ไปดรโทนี่คลินิกนะคะอยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบห้าเอาเป็นว่าตามนั้นละกันรายการของ MadamPam จะมาเปิดดวงฮวงจุ้ยกันนะคะไม่ใช่ฮวงซุยนะคะฮวงซุยนั่นของแมวแต่ MadamPam เนี่ยฝังตรงนี้ไม่น่าจะรอดสวยไหมตังหู ปากกาเซียปากกาเสียเขาส่งมาให้อามีทั้งเซตนะจ๊ะเราจะมีสินแสคนดังคนหนึ่งกำลังจะมาถ่ายให้เราว่าเราเฮงเราปังหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันเลยว่าบ้านหลังนี้เฮงจริงปังจริงหรือเปล่าบ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสิบหก วันนี้เราจะมีสินแสนะคะตรงฝ่างมาวิเคราะห์ให้ถึงบ้านเลยว่าปรับตรงไหนให้มันดีขึ้นให้เฮงขึ้นปังขึ้นขอเชิญอาจารย์ตรงฝ่างค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แพม MadamPam นะคะแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ MadamPam นะคะคุณแม่ได้เจอกันสักทีนะคะ
ค่ะ เออได้เจอกันสักทีตั้งใจว่าจะให้ฉากเขียวอีผัวนี่ก็ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราใส่สีทองนะคะเป็นตัวเงินตัวทองค่ะอ๋อไม่ใช่น้องอ่ะเขาบอกว่าแพมเนี่ยใส่สีแดงสีทองจะเฮงถ้าเกิดว่าคลิปไม่ถึงหมื่นไลค์แสดงว่าหนูทายผิดนะลูก
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ต้องแสนไลค์เท่านั้นค่ะเออ
เอาต้องแสนไลค์เท่านั้นพี่เลือกทับสิบหกเพราะว่าพี่ชอบเลขหก
เลขหกคือดาวศุกร์หรือดาวไทป่ายนะเขาบอกผู้หญิงที่จะได้สามีดีและรวยนะคะจะต้องมีเลขหกอยู่ในดวงชะตาหรือมีดาวธาตุทองของคุณแม่แพรแบบมีดาวดอกไอ้ไอ้ดอกท้ออยู่แล้วนะคะอยู่ในหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหกเนี่ยเลขเนี้ยนะคือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์ดังนั้นเนี่ยจะมีชื่อเสียงเกี่ยวข้องกับความสวยงามแต่มีเลขหนึ่งเยอะไปหน่อยก็ดราม่าเยอะก็ยิ่งรวยอะแม่
อ่า ก็ยิ่งรวยใช่ไหมแฟนคลับทักว่าหนึ่งสามตัวเนี่ยเจ้าที่แรงอะไรอย่างเงี้ย
บ้านนี้ใครเป็นเจ้าของนะคะ
พี่ค่ะ
ก็เจ้าที่คือแม่ค่ะดังนั้นไม่ต้องโทรคุยกับใครค่ะคุยกับตัวเองเลยค่ะ
อ่าโอเคนะคะกลัวเป็นผีบ้านผีเรือน <laughs>
เจ้าที่คือเจ้าของโฉนดค่ะคือแม่เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ผัวดีผัวรักผัวออกตังคนละครึ่งก็จริงแต่ว่าคุณวิทย์เนี่ยให้เราเป็นเจ้าบ้านสวยเนาะ
มาดามแห่งการอวดผัวเข้าแล้วหนึ่งค่ะนะคะ
สวยปะล่ะสวยปะล่ะ
อิจฉาคนมีผัว
สีซุกไว้ล่ะ <laughs> ค่ะ
นี้นะคะเมื่อเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะเวลาเราพิจารณาบ้านหันหน้า
อ่ะงั้นหยุดพูด
อ่าเวลาเวลาเราพิจารณาบ้านนะคะเราหันหน้าออกฝั่งไหนเป็นมังกรเขียวฝั่งไหนเป็นเสือขาวนะคะเราพิจารณาตอนที่แบบเราหันหน้าออกจากบ้านด้านขวาของเราคือฝั่งเสือขาวคือฝั่งผู้หญิง
อืม
ด้านซ้ายคือฝั่งผู้ชายนะคะหรือเรียกฝั่งมังกรเขียวหรือว่าชิงหลง
อืม อ่า
บ้านหลังนี้นะคะผู้หญิงเป็นใหญ่เพราะตำแหน่งเสือขาวเป็นใหญ่ก็คือดูตรงนี้เลยนะคะเห็นไหม
เป็นใหญ่หรือไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ตำแหน่งเสือขาวที่ว่าผู้หญิงเป็นใหญ่มีถังขยะตั้งอยู่นั่นนะ
อ๋อคุณแม่
ไอใหญ่ไม่เท่าไหร่นี่คือนมกูใหญ่มากกว่าอะอะไรคะ
อ่าตรงนี้นะคะคือดาวไทไปหรือว่าดาวเสือขาวนะคะ
อ่า
ถ้าใครอยากร่ำรวยหรือมั่งคั่งนะคะตำแหน่งของน้ำพุเนี่ยนะคะเราเรียกว่าเทียนซินสุยต้องให้ขจัดขจรขจายมีน้ำพุ่งออกมาจะมั่งคั่งและร่ำรวย
เอาจริงเหรอ นี่พี่ซื้อแบบขำๆนะเนี่ย
ต้องให้มีน้ำพุ่งพุ่งพุ่งหรือว่าเทียนซินสุยหรือเรียกว่า
คุณวิทย์คะน้ำพุ่งเลยค่ะ คืนนี้
ถ้าสมมุติเราซื้อน้ำพุมาต้องมีน้ำยิ่งมีน้ำยิ่งเสริมตัวเราค่ะแม่และอย่างหนึ่งแม่ถามบอกว่าทำไมช่วงนี้แม่ดราม่าจัง
เออดราม่าเยอะ
อ่าตำแหน่งเสือขาวบวกกับตำแหน่งถังขยะตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของน้ำนะคะ
อ่า
และตำแหน่งด้านหน้าเป็นตำแหน่งขยะอยู่ด้วยกันขยะคือยาพิษหรือดราม่าดังนั้นเนี่ยแม่จะดังจากดราม่าเยอะมาก
ถังขยะควรไว้ตรงนี้หรือเอาย้ายไปไว้บ้านเพื่อนบ้าน
ย้ายไปอีกนิดนึงค่ะแม่จะดี
ออกไปข้างนอกอีกสักคืบหนึ่งได้ไหม
ถูกต้องย้ายออกไปค่ะหรือไม่ก็หาอะไรกั้นเอาไว้เลยนะคะก็
อ่ะ อ่า
มีของเอาไปกั้นได้
ไอ้นี่ไงอีป้ายบ้านนี้เมียดุอ่ะ
เออเปล่ารูป MadamPam ที่รายการเขาให้มาเอามาวางกั้นได้พอดีเลย
กันเลยนะคะ
<laughs> ยัน ยันกันกูเลยนะน่ะ กูเข้าบ้านไม่ได้เลยนะคะ
ได้เลย
พี่วางถูกแล้วใช่ไหม
ฟังถูกแล้วค่ะและตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งเสือขาวผู้หญิงคนไหนนะคะที่ผัวไม่ค่อยเชื่อฟังผัวไม่ค่อยเอาใจใส่ผัวไม่ค่อยให้เงินผัวไม่ค่อยอยู่ในโอวาทนะคะ
หัวเล่นแต่เกม
ให้เอานะคะน้ำพุมาตั้งเอาไว้ตรงนี้เพื่อคุมอำนาจผัวแล้วคุณจะได้เงินจากผัวค่ะ
อ่า อ่า
ต้องไว้ทางด้านขวาของบ้านเมื่อหันหน้าออกนะคะเคยทายพี่แพมว่าพี่แพมจะโกอินเตอร์ในช่วงไม่กี่ไม่กี่เดือนไม่กี่วันเนี่ยเนาะ
เออ เนี่ยพี่ณวัฒน์พาไปอินโดแล้วเนี่ย นี่ไม่รู้เลยนะว่าน้องเขาออกเม็ดออกดอกเนี่ย อุ๊ยตายแล้วเจงขนลุกไปหมดแล้วค่ะ หมู่บ้านเราเนี่ยจะมีสวนแค่เฉพาะหลังมุม ซึ่ง MadamPam เนี่ยจัดไว้เละเทะมาก
ค่ะ ส่วนที่ดีนะคะ
ค่ะ
ตามดวงชะตาของทุกคนเนี่ยจะต้องมี
อ่า
ไม้ห้าสีคือมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะสีดำสีเขียวมันเป็นประธานหลักอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญอ่ะสวน
อ่า
MadamPam มาค่ะเห็นไหมคะว่า
มีทุกสี
มีมีทุกสีเลยนะคะแล้วก็ถ้าเพิ่มนะคะเพิ่มความดอกท้ออีกนิดนึงก็จะปังมากขึ้น
ค่ะ อ่า ให้มีดอก
ถูกต้องต้องมีดอกท้อก็คือเพิ่มไม้ดอกนะคะเพิ่มดอกไม้เนี่ยก็จะปังมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่
อ่า อ่า อ่า
MadamPam บอกว่าลูกสาวทำไมแม่มีดราม่าไม่ว่างเว้นนะคะหมี่เทียนซั่วคือต้นไม้นะคะพิฆาตดวงและต้นไม้ที่เกาะกำแพงเนี่ยคือบริวารดังนั้นเนี่ยคุณแม่จะดังจากการที่แบบแฟนคลับอาจจะสาบบ้างอะไรบ้างถ้าคุณแม่อยากไม่ให้แฟนคลับสาบอ่ะเอามามาไว้
เออ ค่ะ อ๋อ เออ ก็ด่ามันว่าอี พระปางห้ามต้องเข้าแล้วหนึ่งนะคะ
จริงๆถ้าถ้าคุณเหมือนตอนที่คุณทำงานอ่ะ
อ่า
คุณจะรวยนะคะจงเปลี่ยนความเสือกเป็นความขยันค่ะ
อ่านะคะ ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะแบบ
บ้านจะต้องมีกลิ่นหอมนะคะลดดราม่าไฟจะต้องมีความสว่างมากขึ้นแต่พอดีตรงนี้คุณเชื่อไหมว่า
นี่ไงคะ ซื้อเลยค่ะทั้งราวเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นพลังหยินนะต้องแก้ด้วยพลังหยางพลังหยางคือโคมไฟ
เดี๋ยว อ่า
อ่าพอติดแล้วแมวไม่ค่อยป่วยแล้วเนาะ
ก็ยังป่วย
ยังป่วยอยู่ใช่ปะพลังงานธาตุไฟอ่ะ
เออ ค่ะ
จะต้องเปิดเวลาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเป็นเวลาแห่งเทพเซียน
ถ้าอย่างนั้นกูเปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนค่าไฟเนี่ยขึ้นเป็นหมื่นแน่เลย
ตั้งอัตโนมัติแม่ตั้งอัตโนมัติค่ะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็เปิดอีกทีตอนประมาณสามทุ่มถึงห้าทุ่ม
เออพี่เปิดไว้ทั้งคืนเลยอ่ะ ไม่ได้เหรอ
เปิดไว้ทั้งคืน
เออ
ถ้ามีเงินจ่ายค่าไฟก็เปิดเลยค่ะแม่
อ่า สรุปก็คือว่าถ้าเปิดไฟไว้แล้วจะดีใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอเคเลย เพราะเป็นบ้านหลังเดียวที่ไฟสว่างที่สุดของหมู่บ้านนะคะ หนูถือนาฬิกามาทำไมคะลูก อันนี้คืออะไรยังไง
อันนี้เขาเรียกว่าหล่อผาหรือหล่อแกเป็นการวัดพลังงานในบ้านค่ะแม่ว่าแบบพลังงานที่ดีในบ้านอยู่อย่างไรเวลาเราวัดฮวงจุ้ยเนี่ยพลังงานหรือชีปานเข้าบ้านเนี่ยก็จะรู้ความมั่งคั่งจากเข็มทิศชีวิตตรงนี้นะคะเออหรือเข็มทิศนาฬิกานะคะ
ค่ะ อ่า เข็มทิศชีวิตเข้าแล้วหนึ่งค่ะ หาซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนเข้าบ้านนะคะ เราจะมีปีเสียทั้งหมดสองตัว ปีเสียเรียกทรัพย์นะคะ ดิ้นได้ด้วยนะคะปีเสียมันไส้มันไส้อะนะคะ
แล้วมีตัวที่สามด้วย มันประจบแขกแล้วครับ
อ่าอันนั้นคือดาราสาวนะคะ ที่เห็นนะข้างหลังนั้นคือพี่อ้ำพัชราภานะคะเขาบอกว่าการที่มีโคมไฟสวยๆพัดลมสวยๆเนี่ย
นะคะ
มันจะทำให้บ้านเนี่ยฮวงจุ้ยดีขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆน้องแอมมี่กิติยาบอกเรามาเราเลยเปลี่ยนเพราะว่าตอนแรกอะเป็นพัดลมบาร์เบอร์นะคะ มากพัดลมนะคะ พอเปิดไปแล้วก็สายไปปับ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 ชีวิตกูจะหาไม่ <laughs> ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะคะ ก็เป็นโคมไฟอยู่อย่างที่เห็น
เวลาเราวัดฮวงจุ้ยใช่ไหมถือจานหล่อแกคุณไม่ต้องกลัวนะมันไม่มีผีนะคะว่า
ค่ะ มีแต่กระเทยค่ะ
ถูกต้องดวงของคนที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าที่เนี่ยเป็นอะไรก็คือแม่เป็นเจ้าที่ใช่ไหม
ค่ะ ก็เป็นผีบ้านผีเรือน
อ่านะคะแม่เป็นธาตุไม้ดวงแข็งและตำแหน่งของหน้าบ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งธาตุไฟหรือเรียกว่าไฟมาเสงดังนั้นเนี่ยบ้านเนี้ยทำงานไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะก็คือไลฟ์
อืม อ่ะไม่น่าละคิวกูยาวไปถึงสองปีอ่ะโอ้ตายแล้วลดมากเลย
ไลฟ์สด ไลฟ์สด ก็ดูดิอ่ะ เนี่ย
ดูไม่รู้เรื่องค่ะ อ่านภาษาจีนไม่ออกพอดีมีผัวคนไทย
เนี่ยค่ะไฟเศรษฐีส่วนใหญ่แล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่อยากได้หน้าบ้านหันทางทิศใต้และเป็นทิศไฟมาเสงดีแล้วที่เอาฝั่งนี้ก็คือถูกต้องนะคะ
อ่ะโอเค
บ้านหลังเนี้ยใช้ไฟเยอะแล้วก็ทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นพี่ควรดับไฟใช่ไหมคะ พี่ถึงจะได้นอน ใช่ไหม
เปิดไฟมันจะดีกับดวงพี่
อ๋อ มันจะดีกว่ามิน่าล่ะเรารู้สึกว่าอยากจะได้สว่างสว่างอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ แต่บ้านหลังเนี้ยทุกคนอาจจะชอบมูเตลูหรือมีคนศึกษาพวกศาสตร์ลี้ลับศาสตร์พยากรณ์ดูดงดูดงไม่รู้บ้านนี้ชอบหรือเปล่าแต่มันบอกว่าจากจากจาก
จะมีความรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยเขามีเจ้าที่ <laughs> แล้วก็ดูไพ่ <laughs> ดูเองว่าวันนี้ฉันจะใส่ชุดสีอะไรแล้วเฮงแล้วปัง
เหรอ ของพี่แพรมาได้บ้านหันทางทิศใต้พอดีก็คือตำแหน่งไฟมะเสงหรือไฟซื่อซึ่งเป็นไฟของเทพเซียน
อ่า สรุปคือดี
นะคะ บ้านทางทิศใต้เนี่ยเวลาเรามีโครงการหมู่บ้านมาให้เลือกเขาจะเลือกทางทิศใต้ก่อนนะคะอย่างพระราชวังปักกิ่งเองเนี่ยก็จะหันทางทิศใต้เสมอค่ะ
ค่ะ อ๋อ มิน่าล่ะ สรรพากรรวยจากกูเลยอะ
ใช่ไหมเขาบอกว่าคนเราเนี่ยบ้านเลือกคนดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี
เชื่อเออจริงๆ อันนี้เรื่องจริง
บ้านเลือกคน
พี่เดินเข้ามาในบ้านปุ๊บ ก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า เออ ฉันซื้อบ้านหลังนี้แหละไปดูมาหลายที่ด้วย
เสียงดังออกมา ใช่มีเสียงดังออกมาด้วยว่าบ้านนี้เหมาะกับพี่มากค่ะ
ใช่ค่ะ อีเซลอะค่ะ เชียร์มากเลยค่ะ บ้านนี้เหมาะกับ MadamPam นะคะ
ทำไมบ้าน MadamPam อะทำงานถึงรุ่งและถึงปังนะคะ
อ่า โอ
เวลาซิน้แซไปวางฮวงจุ้ยบ้านบ้านไหนที่ไม่มีไฟไม่มีลมเพราะฮวงจุ้ยเนี่ยนะเฟิงแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำ
อืม
พลังงานหรือความมั่งคั่งจะมาจากลมถ้าบ้านคุณเนี่ยลมอับแสดงว่าบ้านคุณอะไรโชคนะคะแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยนะเดินเข้ามาตรงข้างหน้าบ้านเนี่ยก็ยังมีกิ่งไม้ใบไม้ไหวและบวกกับนะคะ
อ๋อ ใช่
ถ้าบ้านคุณไม่มีลมก็ต้องสร้างลมเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการใช้พลังงานฮวงจุ้ยที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ แต่เปลืองไฟชิบหายเลยค่ะ
ก็ให้ติดพัดลม
เดือนนี้ หกพัน ค่ะ <laughs>
เวลาที่ดีที่สุดของการเปิดลมและเปิดไฟนะคะเขาเรียกว่าเวลาแห่งเทพเซียนก็คือเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง
คือที่เหลือนะคะ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยให้เปิดไฟ
ใช่
หลังจากนั้นมึงปิดไฟอยู่มืดๆ แล้วก็จุดเทียนนะคะ
ค่ะใครที่ติดตาม MadamPam แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากปังอยากเฮงนะคะให้ติดพัดลมที่มีโคมไฟแบบนี้แล้วเปิดเอาไว้จะดีค่ะ
<laughs> อ่า ก็เราเห็นว่าสวยอะเราไม่ได้ซื้อตามฮวงจุ้ยนะคะ นี่เราเห็นว่าสวยเราก็ซื้อจบเข้ามาปุ๊บเนี่ย บันไดจะอยู่ทางซ้ายแต่
ขวาค่ะแม่อยู่ทางขวาของบ้านหันหน้าออก
ขวาของบ้าน
ใช่ค่ะ
เรียกซ้ายเรียกขวาไม่ถูกแล้ว
หันหน้าออกเท่านั้นสมมติบันไดอยู่ด้านขวาของบ้านคือพลังสตรีเป็นใหญ่
อ่า
เรามีกีเราเป็นสตรีแม่เออ
เออ เป็นสตรีมีนมมีผมมีกีแบบแม่หญิงลีนะจ๊ะ
มีกีค่ะ
ผัว support
ทางด้านขวาของบ้านแม่เนี่ยตั้งแต่แบบเทียนซินสุยก็คือตำแหน่งน้ำพุนะคะตำแหน่งน้ำหลังบ้านเนี่ยด้านขวามีการเคลื่อนไหวตลอดเลยถ้าซินแสทายเนี่ยก็คือว่าบ้านหลังเนี้ยพลังเสือขาวหรือพลังสตรีเยอะดังนั้นผัวต้องเป็นคนที่ดวงแข็งดวงนะแม่
อ่า ค่ะ อ่า เขาเกิดปีเสือด้วย
ถ้าดวงไม่แข็งเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยง่ายหรือแบบเข้ามาบ้านสักพักหนึ่งอาจจะต้องมีผ่าตัดมีเจ็บป่วยหรือแบบมีล้มป่วยไม่รู้ว่ามีบ้างหรือเปล่า
ก็นี่ไงก็จมูกคอสกระดูกอ่อนอะงอกออกมาอุดหลอดลมทำให้หายใจลำบาก ก็เลยไปผ่าตัดเปิดจมูก แล้วก็ตัดฮัมออก ตัดกระดูกตรงเนี้ยออก
ตัดทำนะคะ
ตัดฮัมนะคะอันนี้ตัดยี
อ่านะคะ
อันนั้นตัดฮัม
อ๋อโอค่ะ
นั่นก็คือการฟาดเคราะห์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเราเรียกว่าไปหูชังขวางอะฮะก็คือการปะทะของดาวเสือขาวก็คือ
อ่า อ่า อืม
บ้านหลังเนี้ย ผู้หญิงเป็นใหญ่หมดตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านเลย
อื ม เอาเลิศ
อืมบันไดขึ้นทางขวาของบ้านด้วยเนี่ยคือผู้หญิงเป็นใหญ่ดังนั้นนะถ้าผู้ชายจะมาอยู่ได้ต้องเป็นผู้ชายที่มีบุญ
ดวงแข็ง
ดวงแข็งและต้องมีบุญคู่กันนะ
แล้วต้องแข็งไหมคะ
วันนี้ไม่รู้เลยอะค่ะคุณแม่ค่ะ
ไม่รู้นะคะ
ไม่รู้ตอบไม่ได้เลยอะค่ะ
เออพี่เอารูปวางไว้ตรงเนี้ยพี่กะว่าจะมาเจาะติดตรงเนี้ยได้ไหมอะ
แขวนแขวนไปเถอะแม่
ไม่เกี่ยวอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเวลาการแก้บันไดมันจะมีบันไดดีกับบันไดไม่ดีเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติ
ไม่ได้ซีเรียส แล้วอันนี้คือดีไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องนับค่ะคุณแม่ดีดีร้ายร้ายอ่ะพอถึงร้ายตรงนี้หาพรมหินมาวางเอาไว้จะเป็นการแก้ฮวงจุ้ย
ลายนั่นแหละไอ้ลื่นพรมหินอ่ะหัวกูแตกนะ <laughs> ฮะ
เอาเหรอแม่เออดังนั้นเนี่ยพรมหินเอาวางไว้ข้างล่างเลยแม่จะได้ไม่ต้องลื่น
โอ้ ลื่น เออ
ก็นับพรมหินเป็นขั้นที่หนึ่งเป็นการแก้บันไดร้ายเขาเรียกพรมหินเป็นพรมแข็งๆอ่ะแม่เข้าอินเด็กค่ะ
อ่า ไปบ่อยมากเลยค่ะ
พรมที่แบบพอเท้าเปียกปุ๊บมันดูดน้ำ
อ๋ออันนั้นแหละที่กูเกลียด
ชัวร์เลย ชัวร์เลย
ทำไมอ่ะ
รายการนี้สนับสนุนโดย Index Living Mall
อินเด็ก บาง แม่ต้องไปอินเด็ก
เออกูต้องไปอินเด็กแล้วล่ะตรงเนี้ยหนูมีอะไรจะติบ้างไหมคะอันนี้ห้ามตินะพระเนี่ย
ก็ตรงนี้คือด้านซ้ายของบ้านเนาะคุณแม่ไม่ค่อยได้วางในทางด้านซ้ายการที่เอาของมาวางทางด้านซ้ายตรงนี้คือเหมาะแล้วและสีที่เป็นมงคลที่สุดหนูบอกกับแม่ทุกครั้งว่าเวลาแม่ไปออกทีวีออกรายการต้องใส่สีเหลืองสีทองและสีแดงถูกปะแม่จะปังเพราะว่าดวงแม่เองเนี่ยเป็นธาตุไม้ดวงแข็งต้องการธาตุทองก็คือความสีขาวๆสีเหลืองเนี่ยเป็นธาตุดินจะทำให้แม่มีเงินนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อ่า
แล้วคุณแม่ก็จัดได้ตรงตามฮวงจุ้ยเป๊ะเลยนะ
โอ้เป็นความบังเอิญ
จัดจัดตรงฮวงจุ้ยเลยเหรอตอนแรกอะตู้นี้เป็นสีขาว
จัดตรงตามฮวงจุ้ยเป๊ะเลย ค่ะ
ตู้นั้นซื้อมาสามหมื่นไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบแล้วป้าลักกี้ชอบขึ้นไปข้างบนตู้มันเตี้ยแล้วมันดูสกปรกเพราะว่าน้องชอบไปรับเล็บตุ๊กตาเราก็เลยยกให้ข้างบ้านไปถูกโฉลกกับข้างบ้านข้างบ้านเฮง
ค่ะ ค่ะ
พี่กีนาเฮงไปเลยนะคะวันนั้นเนี่ยได้งานสามงานเลยกูปังไม่ไหว
จัดฮวงจุ้ยแบบนี้แมลงวันจะเข้าบ้านเยอะเชื่อป่ะ
ทำไมอะ
นี่ไง เอามาไว้ทำไมตรงนี้อายแขกเขา
อะไรอ่ะ
ไม้ตีแมงวัน
อ๋อ กูตามไม่ทันเลยค่ะ
โอ้อันนี้คือมุกใช่ไหมคะ
มุกค่ะกูตามไม่ทันเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้ที่กูตามไม่ทันพอไฟเหลืองอย่างนี้ดีใช่ไหมคะ
ไฟเหลืองดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญของ MadamPam เป็นธาตุไม้ดวงแข็งต้องการธาตุดินเป็นโชคเห็นไหมคะว่า
อ่า
ตุ๊กตาเนี่ยที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองอะค่ะจะให้โชคและให้คุณตำแหน่งตุ๊กตาสีแดงเนี่ยและสีม่วงคือธาตุไฟอยู่ด้านบนทั้งหมดก็จะก่อเกิดการงาน
อ๋อเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องฮวงจุ้ยไปได้ด้วยเหรอความสวยความงามอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องฮวงจุ้ยแบบบังเอิญซึ่งดวงดวงคุณแม่เป็นคนวางเองเพราะว่าเพิ่งครั้งแรก
บังเอิญจริงๆนี่วางเองหมดเลยเมื่อคืนเนี่ยอ่ะง่ายๆเพิ่งตัดชุดให้น้องอันนี้เนี่ยธีมชุดสีม่วงเมื่อก่อนเราทำขายใน eBay เราหาตังค์ได้นะ จนเราเลี้ยงแม่ได้นะเธอว่าไม่ได้นะคะ
เน้นใส่สีเหลืองสีแดงแม่ใจเฮงจะปังเพราะดวงแม่ขาดธาตุดินกับธาตุไฟ
อื ม อ๋อถ้าอย่างนั้นแม่พกดินใส่คอไว้เลยไม่รู้ เอาดินใส่ถุงแกงแล้วก็มัดแล้วก็ห้อยไว้ที่จี้ <laughs> มุกปากกาเซียที่เขาให้มันเนี่ย
มุกคือธาตุดินใส่แล้วจะเฮงจะมีโชค
อ่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะใส่มุกปากกาเซียเส้นนี้นะเขาให้สีทองมาเหมาะกับฉันมาก
ใครผัวไม่ค่อยเยเย่นะคะ
ค่ะ
ก็หาตู้ใหญ่ๆหรือแบบเคลื่อนที่ทางด้านซ้ายของบ้านไว้เยอะๆผัวจะได้มีกำลังนะ
อ่าแล้ว
อ๋อ คนดูก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ ตู้แปดหมื่นไวอาก้าเม็ดละสี่สิบ
ค่ะ อืม
เลือกเอา
<laughs> เลือกเอาไม่มึงแดกไวอาก้าแต่มึงอ่ะไปใช้กับคนอื่นหรือเปล่ามึงต้องรู้ด้วยเออเราก็ชอบอะไรที่มันเป็นสีทองทองเพราะเจ้าที่อ่ะเขาบอกว่าเขาชอบสีทอง
เจ้าที่นี่คือแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกูนี่แหละค่ะผีบ้านผีเรือนนะคะ
ตำแหน่งตรงนี้นะคะก็เป็นตำแหน่งเสือขาวซึ่งกระตุ้นพลังงานให้กับพี่แพมเกิดมีพลังเกิดไอเดียหรือแบบมีความสดชื่นมากขึ้นน่าจะเป็นประมาณมุมนี้ของบ้านนะที่จะกระตุ้นพลังงานในดวงให้แบบ
อืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ตลอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมสวยสุดของบ้านแล้วก็ไม่รก
มีกำลังวังชา อ่า และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสัญลักษณ์ของนาฬิกามีลักษณะวงกลมนะคะแล้วก็มีสีเหลืองกับสีขาวสีเหลืองคือธาตุดินนะคะ
<laughs> ค่ะ อ่า
สีขาวคือธาตุทองเป็นสิ่งที่ MadamPam ขาดอย่างวันนี้เวลาซินแซพี่แพมจะออกรายการไหนก็จะมาถามใส่สีอะไรดีใส่สีอะไรดี
เออเราจะถามซินแซตลอดนะคะแล้วก็ยอดไลค์คือทางรายการน่ะโทรมาขอบคุณบอกวันนี้ขอบคุณพี่แพมมากๆวันนี้เนี่ยยอดกระแสคือดีมากคือมันกลายเป็นว่าส่งผลให้ทางรายการแล้วก็ทางแพมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะอันนี้เนี่ยไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะว่าไม่ได้จริงๆนะคะ
และนางนะคะชอบมาถามดิฉันตอนตีสามกับตีสี่ค่ะทักมาค่ะ
กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะเวลานอนคือเวลาตื่นของ MadamPam ค่ะ
ฉันจะตื่นตกใจค่ะตื่นมาฉี่ทุกครั้งเลยค่ะตอนนั้นตีสามตีสี่ทักมาค่ะ
<laughs> เป็นไงละมึง อ่ะม่านเนี่ยเราก็ได้รับการทักทายมาว่าเออให้เป็นสีทองดีกว่าไหมเหลืองๆทองทองอย่างนี้ก็เหมาะแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อสีเหลืองอยู่แล้ว ถูกต้องค่ะลักษณะสีเหลืองหรือสีทองคือสีของธาตุดิน
อืม
ดังนั้นนะคะเวลาเราจะแก้ฮวงจุ้ยคือหลังบ้านตรงกับประตูบ้านอาจจะต้องใช้ม่านนะคะหรือไม่ก็เขาเรียกว่าวอลเปเปอร์นะคะสีเหลืองทองกั้นเอาไว้
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยบ้านที่มีสีเหลืองทองหรือมีมีสีธาตุดินที่เป็นสีทองก็มีโอกาสมั่งคั่งและร่ำรวยดังนั้นก็แก้ฮวงจุ้ยง่ายแบบนี้และที่สำคัญตรงนี้ค่ะจะเป็นตำแหน่งที่กระตุ้นการเงินและการงานให้กับพี่แพมเพราะว่ามีลักษณะเป็นสีเหลืองและสีทองเป็นหลักเพราะดวงของพี่แพมขาดธาตุดินกับธาตุทองแต่การงานต้องเป็นธาตุไฟคือตุ๊กตาต่างๆบรรดาลูกๆของพี่แพมเนี่ยค่ะจะกระตุ้นเรื่องการงานดังนั้นฮวงจุ้ยที่นี่
มีม่าน เออ กุมารทอง
ฮวงจุ้ยที่นี่นะคะสรุปเลยพลังงานสตรีหรือพลังงานเสือขาวดีมากที่สุดนะคะเพราะว่าเรามีนมมีผมและมีกี
อ่า กี้อ่า
ตำแหน่งตรงนี้กระตุ้นในเรื่องของเงินและก็ชื่อเสียงอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรง
อ่าแล้วเรื่องสัตว์เลี้ยงล่ะคะเราเรารู้สึกว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยอ่ะกุมารส่งแมวให้นะคะน้องเบคอนค่ะอันนี้ก็มาแบบน่ารักน่ารักเป็นแมวที่เหลือในคอกไม่มีใครซื้อ <laughs> เราก็เลยเอามันมานะคะแล้วคุณวิทย์ก็เป็นคนซื้อให้ด้วยถามว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย มีอะไรเกี่ยวกับดวงไหมคะ
อย่างดวงพี่แพมเองนะคะ ตามปาจือหรือโหราศาสตร์จีนจะไม่ได้ดูเหมือนไทยนะ ดวงนี้ต้องมีลูกนะคะ แต่เผอิญเราเป็นสตรีที่ผลิตลูกไม่ได้นะคะ
ก็อีวิทยาศาสตร์นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> นะคะ
ดังนั้นการเลี้ยงสัตว์หรือการเลี้ยงแมวที่มากขึ้นก็จะทำให้มีทรัพย์มากขึ้น เพราะว่าดวงลูกส่งเสริมดวงชะตาดังนั้น
โอ้ไม่น่าล่ะ
สตรีวิทยาศาสตร์อย่างเราๆอะค่ะ ถ้าดวงส่งเสริมในเรื่องของลูกก็ควร
เออ
ควรเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเยอะๆนะคะ
ควรเลี้ยงแมวนะคะ
เกิดมาฉันเพิ่งเคยได้ยินสตรีวิทยาศาสตร์
คุณวิ ฮะ วิทยาศาสตร์ค่ะ <laughs> สตรีวิทยาศาสตร์ต้องเข้าแล้วหนึ่ง
เออ
อายจังเลย
เป็นบัญญัติศัพท์เลยนะมันในสตรีวิทยาศาสตร์
ศัพท์ใหม่ตั้งแต่ความลื่นล้มทางเพศของอีหมวย คราวนี้เป็นสตรีวิทยาศาสตร์แล้วหนึ่งนะคะ
เออสตรี
เออ เรารู้สึกแบบ happy
สต สตรี scientific นะสตรีวิทยาศาสตร์นะคะ
อ่า เออ การจัดบ้านแล้วฮวงจุ้ยของ MadamPam เนี่ย รู้สึก happy แล้วล่ะ ที่เราเนี่ยได้ทำแล้วก็ได้จัดตามสิ่งที่เราชอบ ดังนั้นคุณวิทย์ขาตู้ แปดหมื่น ใบนี้เนี่ย คุณห้ามแล้วนะคะ
อ๋อตรงนี้จะรักษาสุขภาพของคุณวิทย์ด้วยเพราะตั้งแต่มี่ตู้สุขภาพจะดีขึ้นเพราะฝั่งซ้ายมี
ดีค่ะ ใช ใช
มีน้ำหนัก่มากขึ้นหรือมังมังกรเริ่มผงาดผงาดไหมมังกร
เออ ช่วงนี้ไม่ได้บัวเลยอะค่ะ <laughs> นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ถามว่าทำยังไงถึงจะได้ผัวก็ต้องถวายบัวนะคะ
เอ้ย
ฮะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยขอขอบคุณซินแสมากๆนะคะ
ค่ะ
ซินแสตรงฟางที่ช่วยสนับสนุน แล้วก็วิเคราะห์ฮวงจุ้ยวิเคราะห์บ้านของ MadamPam ว่าเรารู้สึกดีมากที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ในการแบบว่ามาช่วยเหลือเรานะคะ มีทั้งพระมาเทศให้กูฟังแล้ว มีซินแสมาอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีผัวแล้วก็มีลูกนะคะ <laughs> แล้วก็มีหลายๆคนทุกอย่างที่ดีนะคะ
นี่คนนี้จะรวยจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปนะจ๊ะลูกคนนี้
มึงถ้ารวยแล้วอย่าทิ้งแม่มึงนะ
หนูจะรอเปลี่ยนอันอันให้แม่ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนอันอันแต่ไม่เช็ดขี้ก่อนนะเปลี่ยนอย่างเดียว
นี่เขา เขาบอกว่าแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์คนแรกเลยนะที่แบบได้มาไลฟ์สดแล้วก็แบบรักพี่แพมมากนะแบบเห็นตามตลอดเออจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ โอ้ยกอด นะคะรักกูเพราะอะไร เพราะได้เฟอร์ฟรีกลับบ้านหนึ่งอัน
นี่อะไรนะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เออเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เขาแล้วหนึ่งนางเอกนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวต้องโยกร้อนเปียกแล้วนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยลูกสาวเราสองคนเราก็ได้เพิ่มมาลูกสาวคนแรกคืออีแพรรี่
ถูกต้อง
คนที่สองอีกาย คนที่สามก็คือตรงฟางนะคะซินแสตรงฟาง เอาเป็นว่าฝากติดตามน้องตรงฟางด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ